สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะ วันนี้คุณแม่เอาหลอดไฟไล่ยุงมา ให้น้อง ครอบครัวน้องทรงเสด็จนะคะ กับยายทวดนะคะยายทวดทองคำนะคะนี่ จากคุณแม่เดือนนะคะที่ส่งมาให้นะคะ จ้าน้องได้รับแล้วนะคะ เอามาให้น้องได้ไล่ยุงนะคะ แบ่งมาให้น้องนะคะ คุณแม่ก็ขอขอบพระคุณแม่เดือนนะคะ ที่มีจิตใจเมตตานะคะ ส่งหลอดไฟมาให้ น้องๆช้างได้ไม่ ยุงไม่ได้กัดนะคะเนี่ย คุณยายมาแต่ไหนเนี่ย
มาเดเดินเล่นครับ
คุณยายมาแต่เดินออกกำลังกายนะคะ กำลังเพิ่งเข้ามาบ้านนะคะนี่
เป็นฝ่าหมดเลยเผามาดี
คุณยายเดินออกกำลังกายทุกวันนะคะ คุณยายทวดทองคำเรานะคะ
ร้อยก่อน ร้อยดู ร้อยแล้ว
นี่ค่ะน้องทรงเสด็จของเรานะคะ หรือว่าน้องวัดนะคะ วันนี้คืนนี้น้องวัดจะได้ไฟส่องไล่ยุงนะคะ เย็นนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่า อาการน้องวัดก็จะเป็นยังไงนะคะ ได้หลอดไฟใหม่นะคะ จากแม่เดือนนะคะ ส่งมาให้นะคะนี่คุณยายทวดทองคำนะคะ ยายทวดทองคำ แม่จอยนะคะ วันนี้แม่จอยก็ดูดู อาการไม่ค่อยสู้ดีนะคะ แม่จอยนะคะ วันนี้นะคะ ดูอาการเหมือนจะ เขาเคยตกเลือดนะคะ เหมือนอาการจะตกเลือดอีกนะคะนี่ เลือดเขาจะออก ประจำนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะคะนี่ หมอมาตรวจก็ว่ายังไม่รู้ผลนะคะ แต่ว่าดูอาการน้อง ก็ปกตินะคะ นี่ก็คุณยายทวดทองคำนะคะ เดี๋ยวนี้ร่างกายของยายนะคะ ผอมมาก เลยนะคะ ยายกินไม่ค่อยได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าร่างกายของยายก็ผอมลงมากกว่าเดิมนะคะ ดูน้องวัดก็เดินไปเดินมานะคะ เดี๋ยวกลางวันนี้เขาก็จะจะไปเล่นกับป้าแพรแม่ดอกรักนะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะไลฟ์สดผลไม้นะคะ วันเสาร์นะคะ เชิญเชิญแม่ทุกท่านนะคะ เข้ามาอุดหนุนช่วยด้วยนะคะ วันนี้จะเอาน้องวัดไปรับประทานผลไม้ด้วยนะคะ ดูแม่ดอกรักของเรานะคะ วันนี้นะคะ ไม่ได้ออกไปที่ไหนนะคะ ช่วงนี้พายุเข้านะคะสามวันแล้วนะคะนี่ ฝนตกมาแล้วนะคะ มืดมาแล้ว วันนี้เอาน้องๆอยู่ที่คอกก่อนนะคะ นี่ก็เลยมา ถ่ายให้แม่ๆได้ชมน้อง ดอกน้องแม่ดอกรักนะคะ ได้อยู่กับที่คอกนะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะไลฟ์สดด้วยนะคะ วันเสาร์นะคะ เชิญแม่ทุกท่านนะคะ เข้ามาอุดหนุนผลไม้ช่วยแม่ดอกรักกับป้าแพรของเราด้วยนะคะ บรรยากาศก็มืดครึ้มมาแล้วนะคะ ฝนตกมาสามวันแล้วนะคะนี่ วันนี้สองสาวไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยอยู่ที่คอกนะคะสองสาวเรานะคะ เพราะว่า ไปไหนไม่ได้ฝนตกทุกวันนะคะ ทั้งวันนะคะ อากาศก็มืด ครึ้มนะคะ วันนี้อยู่ที่คอกก่อนนะคะ เดี๋ยววันไหนอากาศ สดใส ฟ้าแจ้งเดี๋ยวจะเอาน้องๆนะคะ ไปเที่ยวป่าไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไปเดินเล่นออกกำลังกายนะคะ ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้นะคะสามวันแล้วนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศฟ้ามืดแล้วนะคะดู วันนี้คุณแม่ก็เอาหลอดไฟไป ให้น้องวัดนะคะ หรือน้องทรงเสด็จยายทวดทองคำนะคะ หลอดไฟที่คุณแม่เดือนส่งมาให้นะคะ คุณแม่เอา ไปให้น้องๆ พอได้น้องๆได้ไล่ยุงนะคะ คุณแม่ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ แม่เดือนค่ะ ที่มีจิตใจเมตตา รักและคิดถึงช้างนะคะ เป็นห่วงช้างทุกเชือกนะคะ ขอให้แม่ๆมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ดูแม่ดอกรักก็เดินถอยหน้าถอยหลังนะคะนี่ อยากเดินไปเที่ยวนะคะ อยากเดินเที่ยวแต่ไปไม่ได้ ต้องอยู่กับคอกก่อนนะคะ แม่ดอกรักค่ะ อยากไปเล่นกับน้องๆนะคะ น้องพันล้านน้องทองสุขน้องทรงเสด็จเดี๋ยวน้องเสด็จก็จะมา อยู่กับแม่ดอกรักนะคะ จะมาเล่นกับแม่ดอกรักตอนกลางวันนะคะ แม่ดอกรักอยากไปเที่ยวหาเด็กๆนะคะ เดิน ไปเดินมานะคะ อยากไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าไปไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ฤดูฝนนะคะ ฝนตกพายุเข้านะคะ ไปไหนไม่ได้เลย ป้าแพรก็อยากไปเที่ยวนะคะ แต่ก็ไปไม่ได้ช่วงนี้ฝนนะคะ ดูสองสาวเรานะคะ เดินไปเดินมานะคะ จะเดินไปไหนกันสองเชือกนี้นะคะ เขาอยากเดินเที่ยวนะคะสองสาว ดูบรรยากาศวันนี้นะคะ เย็นสดชื่นเลยนะคะ มืดครึ้ม ฝนพายุเข้าสามวันแล้วนะคะ วันนี้น้ำก็ท่วมข้าวแล้ว ข้าวที่อยู่ฝั่งแม่น้ำก็ท่วมหมดแล้วนะคะ และเราก็ไม่ได้ไปหาน้องโมลนุยนะคะแม่ เพราะว่าน้องโมลนุย น้ำท่วมเหลือแต่บริเวณที่ผูกนะคะ เราไปไม่ได้ช่วงนี้ ที่หมู่บ้านน้องโมลนุยติดโควิดนะคะหกเจ็ดคนนะคะ เราเขาก็เลยปิดหมู่บ้านนะคะ คุณแม่ก็เลยไปเยี่ยมน้องๆไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนี้น้ำก็ท่วมถึงน้องแล้วไม่รู้จะเอาน้องไปไว้ที่ไหนนะคะ น้องโมลนุยนะคะ เพราะว่า น้อง เยื่อนอ้วนเคลื่อนย้ายไปที่ไหนไม่ได้นะคะ เพราะหมู่บ้านน้อง มีคนติดโรคนะคะ ต้องกักกักตัวก่อนนะคะ ถึง กักตัวก่อนติดตั้งหกคนนะคะ ก็เป็นห่วงน้องโมลนุยกับน้องบุญดีมากเลยนะคะ คุณแม่ว่าจะเอาผลไม้ที่ คุณแม่ รัตดาวันฝากมาให้นะคะเอาไปเยี่ยมน้องแต่ก็ไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาปิดบ้านปิดหมู่บ้านแล้วค่ะ น้องก็น้ำท่วมแล้วนะคะ น้ำท่วมเอาหญ้าไปให้น้องไม่ได้นะคะ ต้องแบก ข้ามแม่น้ำนะคะ เพราะน้ำท่วมรอบคอกของน้องนะคะเหลือแต่บริเวณที่คอกน้องยังผูกนะคะนี่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลาย ทองคูณเยอะๆนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ แม่ดอกรักกับป้าแพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ